เอาละครับคุณผู้ชมครับสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยนะครับที่ใช้ รูจมูกหายใจนะครับ <laughs> ก่อนนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมเอาชีวิตรอดท่ามกลางโลกที่หิวโหยในตอนที่4เหี่ยวก็เหมือนเดิมครับฝากกดไลค์ก่อนดูคลิปจบด้วยนะครับเพราะว่า YouTube มันลดการเข้าถึงมากๆครับไปชิบหายแล้วนี่จะเข้าหน้าหนาวแล้วดีกว่าเราต้องทำอะไรวะ
เออบูมบูมบูมลอง
<laughs> ก้อนหินเนี่ย
โอ้ยโอ้ยตัวเล็กโอ้ย
อ๋อ เราต้องทำก้อนหินไว้เตรียมสำหรับหน้าหนาวใช่ไหม
บูมลองชุบไหมก็ลองหนังกระติกไปใช้ดู
มันจะมีหินเก็บความร้อนอยู่
อ๋อมันมีเบ็ดตกปลาทะเลกับเบ็ดตกปลาน้ำจืดหรอ
เฮ้ยหลวงปู่เข็ม
อัจฉริยะขนาดนั้นเลยเหรอ
อะไรบุมเดินไปทำไมตรงนั้นนะ
แล้วใครไปเดินผีทัดอะ
เอาตาย ไม่จริงข้าสมองกูกลัวผ
My soul
ี
ไม่เซล
สวัสดี
สวัสดีโอ้ยวิญญาณ
กูคือ
เอ้าโดนพูดผีวิญญาณนั่นนี่
มันมาฆ่ากูมันมาฆ่ากูปล่อยปล่อยกูปล่อยปล่อยกูตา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 ย
โอ้ยผีมันตีแรงแท้ ไปยิ่งเล่นเกมนี่มันยิ่งยากโอ้
ขอวิญญาณดำหน่อย
ย โอ้ ย กำเนิดใหม่ไดโนเสาร์
ขอทวด กูเองอะ
สบายจังเลยลากกี
ไอ้บูมึงกลับมาเล่นเป็นคนดๆไม่
มึงทิ้งกายหยาบเลยเหรีอ มึงทิ้ง
เป็นกาย
เอา
กายหยาบไปเลย
เป็นกายละเอียดมากๆ
กลับมาเกิดเล่นด้วยกันถึงแม้ว่าจะยากเลย
ไอ้เหี้ยมันเปิดมามันเป็นภาระไว้เดี๋ยวต้องรอมีของกันดิ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เออมันเปิดโซเปิดทุกอย่างเลยอยู่ๆเดี๋ยวก็ตายอยู่ดีแหละ เล่นเป็นวิญญาณจะได้ไม่เปลืองไป
จะตายเป็นวิญญาณ กูแค่อยากจะล่าแมงมุมแต่ดูมันดิมันแค่ออกมาปกป้องกูก็กลัว
ถ้ากูสิงไอ้เนี่ย
โอ้ยมามึงมา โอ้ย กูทำร้ายมึงตัวเดียวมึงคนมาทั้งตำบลกูตายกูตาย
อะไรวะ
เชี่ยเยอะเกิน ขอร้อง
เออแมงมุมใช่ไหม
เออแมงมุมเยอะมาก
ตาย
ชิ้นหลุดเดียว
เตะ
แมงมุมเจ้าพ่อ
ได้เนื้อโอ้ย ยังไม่ต้องลาก
เจ้าถิ่นอะ
ไม่ต้องลากมาทีละตัวเลย
บ้านผีสิงของแท้เลยวะ
ไม่ต้องลากมาทีละตัวช่วยด้วย
ไม่ได้กลับบ้านนานมาก
ประเด็นเลยคือไอ้แมลงโอ้ยเอาไอ้ตัวสีเหลืองมันแบบมันกระโดดมาแล้วมันบังคับโดนเลยว่ะ หลบไม่ได้อ่ะ
เจอแล้ว
โอ้
มันโหดร้ายมาก
มันโหดจังวะช่วยด้วยโอ้ยโอ้ยมีโอ้มันเป็นมุมเข้าไปนอนได้เวลาเก็บโอ้ยแกออกไปแล้วเฮล
กูฆ่ากบให้
ฮีบ มันยากจังวะ
มา
ที่จะเก็บใหญ่แมงมุมนิดเดียวกูต้องตายขนาดนี้เลยเหรอวะ My heart my soul ล่องลอยเป็นผีอยู่กลางทะเล
เชื้อเพลิงฝันร้ายคือ
ไม่เกณฑ์ผักมึงเรื่องแสงมันต้องสวนเลยคืออะไรวะ
<laughs>
มึงเลิกสิงผักได้แล้วไอ้เหี้ย
ใส่ธาตุวิญญาณในผัก
เหี้ยถ้ารู้ว่าตายแล้วมันตายดีกว่าสิงหี
นี่กูต้องมาตีกบไปพวกมึงเนี่ยไอ้
มาฮาร์ดมาโซ
ตีกบ อะไรอะอะไร เฮ้ยนะเฮ้ย มึงจะเฮ้ย
กูแมงมุมอยู่เนี่ย
เสียงพึ่งก็เหี้ย
มึงทำอะไรกันอะ ทำอะไร
ยิงพึ่งอยู่
อ๋อ
พอพึ่งตายมาร้อง
อันนี้คืออะไรใกล้ตาย กูต้องปลูกสวนให้พวกมึง ไอ้เหี้ยกลับบ้านมาได้แล้ว
กูอยู่แถวบ้านเนี่ยมึงอยู่ไหน
กูอยู่ในบ้านเลยเนี่ยเดี๋ยวก็ฮือ
<laughs>
เฮ้ยรีบกลับบ้านไปแล้วจะได้ดูหนาวมาแล้วฮัลโหล
เฮ้ยนี่มันใกล้ฤดูเหมันเลยใช่ไหม
ใช่
ใช่แล้วผมว่าพรุ่งนี้แหละ
จะเข้าฤดูหนาวแล้ว เราต้องเตรียม
โอ้ เดินน้ำผึ้ง
ย่าง
เป็น
ใช่
ขากบ
Snowpiercer
เราต้องอยู่บ้านยาวๆเนี่ย
ใช่เราต้องอยู่บ้าน
กองไฟเรา
ไอ้นี่มันถังปุ๋ยอะไรอ่ะเฮ้ยพืชงอกงาม
ทางปุ๋ยของผม
อ๋อเลี้ยงพืชด้วยขี้
คือถ้าเราก่อไฟเรื่อยๆเราก็ไม่มีวันตายแล้วปะเพราะว่าเราเกิดใหม่ลงไฟเรื่อยๆไง
เดี๋ยวผมไปเก็บ
เฮ้ยไม่เล่นแบบนั้นดีนะเมื่อ
ทำสูตร
ไหร่บูมมันจะเกิด <laughs> มันเป็นผีอยู่นานแล้ว
สิ่งขี้ปุ๊บเราดูขี้สว่าง
ไหนขี้อยู่ไหน
กูอยากเห็นขี้สว่าง
อุ้ย
<laughs> มันจะเป็นสิ่งขี้สว่างนะเว้ย
เหี้ยเรือแสงออกมา
<laughs> ขี้เหลืองแสงเว้ย
เฮ้ยขี้เด้งได้ขี้สว่าง
โอ้ ย
ไอ้เลิกเล่นอย่างงี้
สว่างแถมเด้งได้
เก็บแม่งเลย
มึงว่ามันจะระเบิดไปแปลงผักไหน
กูจะบอกเลยนะว่าหน้าหนาวเนี่ยมันเล่นยากโคตร
กู ทำอาหารแบบ
จ นกูไม่รู้เลยว่าเตรียมตัวยังไงเนี่ยหาทำอาหารมันก็ดีนะ เพราะว่าจำได้ว่าพืชแพงผักอะไรพวกนี้มันขึ้นช้ามากเว้ยหน้าหนาวเนี่ย
<laughs> ไม่ อันนี้ผมทำอาวุธได้ไปบูมแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยอาวุธตีไกลเหรอ
เอาได้บูมเหรอ
โบดัสไม่ผมไม่รู้มันยิงได้ครั้งเดียวหรือกี่ครั้งในโบดัส
ไหนอะไร โบ ดาร์มันลูกดอกยาสลบนี่มันยิงได้ครั้งเดียวนะ
ครั้งเดียวเองเหรอ
ใช่มันยิงได้ครั้งเดียว ถ้าจำไม่ผิดนะมันยิงได้
โคตร
โอ้
ครั้งเดียวจริง
กระจอกเลย
โคตรไม่คุ้มเลยทำไปแค่ครั้งเดียว
กี่ครั้งไม่รู้แต่ว่าบูมันไม่ยอมเกิดแล้ว
ไอ้บูมมันเกิดก่อนดิ
<laughs>
กูเพิ่งเห็นใครหุงข้าวไว้ในหม้อสั่น มันต้องอร่อยมากแน่ๆเลย
มันทำตีไม่ได้มันถือไม่ได้เป็นวิญญาณ
กูรู้ละ ถ้าจำไม่ผิดมันจะมี
เอาอะไร
อาวุธระยะไกลเว้ย คือมันจะมีคาถาเวทมนต์
แฮมแบทเหรอ
ไม่มันจะมีคาถาเวทมนต์ไว้เนี่ย แต่ว่ามันบอกว่าเราต้องมีเครื่องมือไสยศาสตร์ก่อนซึ่งมันคืออะไรวะเครื่องมือไสยศาสตร์เนี่ยฮะ
ก็มือไสยศาสตร์ต้องไปจับกระต่ายก่อนมั้ง
โอ้ไหนลองเสิร์ชดูสิเครื่องมือไสยศาสตร์อันเนี้ยหรอ
Shadow Manipulator
มันต้องใช้หมวกทรงนักมายากลแล้วก็กระต่ายต้องเอากระต่ายเป็นไสยศาสตร์
ยิงเวทรัวๆเหรอ
บูชายันแน่ๆเลยใช่
แต่มันแป๊บเดียวหมดเลยนะเคยลองละใช่
จริงเหรอ โอ
นัก้เวทเกมที่ไม่มีจริงอะ
นักเวทเกมจริง
มีแต่เวทไฟรุนแรงมากเผาป่าเลยเด้อ
จริงเหรอ อันนั้นเป็นเผาป่าไอ้สัตว์
เผาทุกอย่าง
เผาเอ็นชีวิตตัวเองไปเลย
เผา ต้องใช้อัญมณีแห่งความหนาวเย็นอย่างนั้นเหรอแสดงว่าต้องเป็นอัญมณี
เดี๋ยวก็หนาวแล้วพี่
หน้าหนาว
เนี่ยเต็มตัวตายวันนี้ตายเนี่ย
แต่พรุ่งนี้หนาวนะ
เชี่ยอุณหภูมิลดแล้วชิบหายแล้ว
5 องศาตอนนี้บ้านเรา
เอาละเช้านี้อุณหภูมิเริ่มลดและใกล้เข้าฤดูหนาวหน้าจอมันจะเปลี่ยนมันจะขุ่นๆ
เดี๋ยวกูไปเก็บควายมาให้นะเดี๋ยวมา
เอ้าแล้วพวงผมไปไหนผมวางพวงไปตรงอ๋อเจอ
อะไรนะไปเก็บขี้ควาย พัวมาอยู่ตรงนั้นไงข้างซ้าย
กูไปเก็บควายแบบ
เห็นไหมผีโดนบันดาลให้มึงเห็นพลุ
โอ้ พี่ดูนะดูเห็นพัวเหี้ยเลย
<laughs>
กูไม่รู้จะทำอะไรเลยเนี่ยหน้าหนาวกูต้องเตรียมอะไรบ้าง
หืมก็ทำได้นี่ พี่ก็เอาไปยัดหม้อ
เฮ้ย
อะไร
ไอ้เหี้ยกูกลัวผีไปสิงในหลุมกระต่ายวิ่งหนีออกมาหมดเลย
<laughs> ผีไม่สิงลุงก็ตาย
แล้วกูเก็บวิธีปั๊มมือ
เดี๋ยว
โอ
เหี้ย้
ลุงก็ตายผีเฮ้ย
ผี
กระต่ายสีดำ โอ
โกสไมบ้อล
กระต่ายแอฟริกาแล้วทำไมกระต่ายเป็นสีดำ <laughs> ท่าวิ่งไปโคตรเชี่ยเลย เรามีแผนไม่มีแผนในหัวไหม
แผนคือ
เออกูพยายามอยู่
แผน
ลงหลุมกระต่าย
<laughs> ลงไปตรงเก็บของกันกูต้องเก็บของเก็บพืชเก็บผักก่อน
โอ้ย sparking
ประเด็นคือใครไปเอากบมาบ้านแล้วกูฟาดแม่งตอนนี้มี
กูทำเสื้อกันฝนได้เลยนะ
วิญญาณนะโอ้ยกบมาอีกตัวนึงนะ ฮึบหลบนี่ทุบทุบโอ้ย
หมวกทรงสูงเอ้ยกูต้องการแยงมุมผู้ทำหมวกทรงสูง
โอ้
โอเคยาแมงมุมเอ้ยแต่ว่า
ให้
ฮิวฮิวโคตรเยอะเลยนะ
ไอ้บูมมันฮิวแรงจริงนะ
ไม่ผมหมายถึงอันนี้
อ้าว
ก็ไม่ต้องมีกูแล้ว
นึกว่า
เนี่ยผมหมายถึงอันนี้
ไอ้เชี่ย
ฮิวโคตรเยอะเลยไอ้มะเขือเทศย่างอืม
ไหนไหนไหนลองกินหน่อยดิหุ้ยโอ้3 คำจากครึ่งหลอดเต็มหลอดเลยครับ
เอ้ย
แต่หมดแล้วมีแค่นั้นละ
<laughs> ไอ้บูมน้อย
ขอทองหมดเลยแล้วกัน
ไอ้บูมน้อยใจเลย
ทำกระสุนก่อน
ไป
ไปล่าแมงมุมกันดีกว่าไป
กูไม่มีเหี้ยติดตัวทุกอย่าง
ไม่เป็นไร รอคิวให้พี่มา
เออมีแยงมุมแม่กูทำหมวกให้มุมได้นะ
เนี่ยกำลัง
มุม
ไม่ต้อง
มาหากำลังมาหาเลย
ระดับสุดยอดเลยแล้วนะ
อาจจะไม่ต้องใช้หมวกนะพี่อาจจะใช้แค่แบบกองไฟอะเพื่อน ใช้กูว่าง่ายกว่าเยอะ
เจอ แกเยอะตาย
กองไฟแล้วก็ไม้เว้ย เพื่อเอากูขึ้นมาเก็บวิญญาณแล้วก็แจกไอ้เหี้ย
แล้วก็ตายเออ
แล้วก็
มีแต่ได้กับได้
เกิดมาแล้วก็ตายแล้วก็ โคตรเชี่ยโอ้ย หมากูแทงไหวไอ้เชี่ย
กูกำลังไปหากำลังไปหากำลังไปหา
เข้ามากูมีเสื้อเกราะ มากูไหวเอาอยู่ เยอะเกิ
ล่าอะไรแมงมุมนักรบเหรอ
น
<laughs> โอ้ย
ใครมันจะไปสู้วะวิ่งหนีแม่กระโดดกัดได้อีก
ไอ้ภูมิยืนมอบเลย ไอ้ภูมิยืนมอบเลย ก็ทุเรศเลย
คือมันวิ่งหนีมันก็กระโดดใส่กูจะสู้ยังไงวะ
อืม
ต้องรอ
กลัวตายแล้วไปเกิดพร้อมมึงแล้วกลับมาวิญญาณน่าจะ work กว่า
นั่นน่ะสิ เราอาจจะกากไปก็ได้นะเราต้องไปเรียนรู้
ของเจมเยอะเนาะ
อะไรนะ
มึงดูศพกูดิ
อย่าขโมยกูนะ
ศพกูแม่งมีแต่กระดูกเปล่าๆ
<laughs> ไม่มีอะไรเลย
สวัสดีผีบูม คือแต่ก่อนแมงมุมไม่ได้เก่งแบบนี้นะเว้ยกูสาบานเว้ยมันไม่มีไอตัวเหลืองที่เกิดขึ้นมามีแต่ตัวสีดำ
หรือจะล่ายุงแทนล่ายุงแทน
ก็มันมี
โอ้ย
แมงมุมไง
เฮียแมงมุมยังไม่ไหวยุงยังไหวเหรอ อะไรเอ้ยสวัสดีแล้วมันลากมันจะ <laughs> กูเก็บของก่อนแล้วกัน ขอบใจ อะไร
ว้าวว้าวแล้วใครลากมาเนี่ย
จะวิ่งไปหามันทำไม โอ้ย ทีม ไม่ไหวเยอะเกินเราปล่อยมันเยอะ
กูคิวไม่ทันหรอกแล้วถ้าไม่มีวิญญาณ
กูรู้ละ
แมงมุมกระโดดเกิน
ไม่กูรู้ละจะวิญญาณเยอะๆทำไง
เก็บไง
เราต้องยิงนก
ก็ยิงนกกูยิงนกเป็นปกติอยู่แล้ว
ใช่ต้องยิงนกให้บูมเยอะๆเลยไหม คิดว่าไงวะ
ต้องยิงให้กูได้20 อันแล้วมึงก็มาตี
ใช่ต้องยิงนกแล้วก็
My heart
วิธีเล่นจ้ะ
<laughs> ไอ้นี่ก็ my nut my soul
แล้วก็เลิก เก็บทุกสิ่งทุกอย่างได้แล้วจะได้แบบยิงนกอย่างเดียว
มีของกินไหมพวกมึง
ต้องกูทำของกินครั้งสุดท้ายของชีวิตเลย
สุดท้ายชีวิตเลย
ดูเศร้าเนาะ
อันนี้ก้อนหินเพิ่มความอุ่น
โอ้โหโอ้ยดูมีหวังจังเลยก้อนหิน
อย่าเพิ่งเก็บอย่าเพิ่งเก็บอะต้องรอให้มันร้อนก่อนต้องวางใกล้
จะรอมันให้มันมีแสง
อ๋อแล้ว
นะ
อุ้ย
ก็คือเอาก้อนหินมันหน้าไฟ
แผ่รังสีความร้อนแล้ว
โอ้รังสีความร้อน
ๆแล้วเราต้องคาบไปหลายอันนะเพื่อที่จะแบบให้เดินทางได้ง่าย
มันทำยังไงนะก้อนหินเหรอก้อน
ๆก็ใช้หินใช้ pickaxe แล้วก็ใช้ flint ในการทำ
อ๋อเนี่ยอ๋อเอ้ยทำไม่ยากนี่หว่าแต่ของเราไม่มี
กูเข้าบ้านละ
<laughs> ก็ทำไม่
ผมทำไว้สอง
หมาป่ามาไอ้น้องหมาป่ามา
หมาไปก่อน
ผมทำไว้สองอันแล้วใครอยากเอาก็เอาเลย
โอเควางไว้ก่อนวางไว้ใกล้ก่อนโอเคปะ โอ้ยเยี่ยหมาป่าจะมาแล้ววะ
ได้ยินเสียงหมาป่าไหมทุกคน
กูได้ยินมันยังจะมาว้าชิบหายแล้วไง
ก็มาป่าเดี๋ยวเจอมันตอนเช้ามันโผล่มาตอนเช้า
แต่ทุกรอบเราไหวหมดเลยนะ
ตอนนี้กูค่อนข้างโอเค
<laughs> แค่นี้เลิกเป็นผี
<laughs>
<laughs> เลิกเป็นผี
ตื้อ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 
มึงมั่นใจใช่ไหมว่าหมาจะมาตอนเช้า หมาแดงด้วย
อ้าวหมาแดงด้วย
ชิบหายแล้วกูเกิดใหม่ทุกคนเย้ยกูเกิดใหม่แล้วเสา
ว้าว
ฮึบ
เอาความร้อน
โอ้ย
ล็อกซ้ายล็อก
เฮ้ย
โอ้ยโอ้
ขวา
หมาสีทองมึงดู
โหหมา ขาวหมาเฮ้ยมันเยอะ โอ้ยแปลงผัก
โอ้ยหมาสีขาว
โอ้ยโอ้โหหมาติดไฟ วัด ไม่ไหวแล้วทุกคน ลากจอ
ของเก็บของโอ้
จ้า
เอา
หมาหลายสี
ช่วยด้วย
เรากำลังแย่เราแย่
ไม่ใช่แค่ธรรมดาท
เอาหมามันเผาฟาร์มผมหมดเลยมันเป็นหมาไฟมันเผาฟาร์มผมหมดเลย
ีม เอาไอ้เชี่ย ฟาร์มอาหารแหล่งอาหารสุดท้ายของเรา
เรากำลังแย่
โอ้ชิตใครกันเนี่ย
หมาไฟเผาฟาร์ม
โอ้โหแล้วกี่ตัว
ก็ทำใจไงพี่
รอมันไป
เฮ้ยกินหมดเลย
โอ้ยหมา กินผักไอ้เหี้ย
มันกำลังทำร้ายเชสเตอร์ผมเชสเตอร์
เนี่ย
เขามีแต่ลิง
ตาย
มันโคตรวีแกนเลยว่ะ
กินผักไอ้เหี้ยนี่หมากินผักโอ้ชิตไอ้บูมหนีไปแล้ว
ก็ อย่างนั้นเลยพี่
อาจจะเป็นเพราะเราทำทุกอย่างช้าเกินไปเว้ย
ใช่ปกติมันจะต้องแบบทำบ้านล้อมบ้านแล้วก็แบบ
อ๋อคือเรา
ตีจากระยะไกลอะไรเงี้ย
สวัสดีเป็นเกต
เตรียมตัวช้าไป
ใช่
โอ้
ไปเกต
เรา
my god
มึงรอมัน
จบสิ้นแล้วเว้ย
กูอยากเห็นมึงแก่
เนี่ยผมโดนกัดอีกทีเดียวแกตายเลยตอนนี้
เราจบสิ้นแล้วไปเกตวิ่งจะแก่ไปเลย
แก่ตาย
ไอ้เหี้ย
วิ่งจะแก่ไปเลย
แล้วอย่างงี้คือไอพีมันก็โดนหมาอะไรล่ะ
วี วีวอนโดลน
เรา รอมันไปไหม
ลองตายกันทุกคนดิ
ไปไปมันไปแต่ทุกคนตายหมดแล้ว
อ้าว
แต่คน
มันไม่ไปนะ
โลกกำลังจะถูก reset ถ้าไม่มีใครเกิดเนี่ย
ตายแล้วก็ เราเกิดได้ เกิดขึ้นมาแล้วก็ โดนแคป
มันจบแล้วแบบนี้ของเรา
มันจบลงแล้ว
เฮ้ยปิดตำนาน
เชื่ออะไร
เอ้
แล้ว
เนี่ย
ยซีรีส์จบไวดีจัง
จะว่าเลยเดี๋ยวเราต้องเริ่มเล่นใหม่
ยังไม่หนาวเลยอ่ะ ตายยังไม่หนาว
เนี่ยมันไปแล้วเหลือแค่ตัวเดียว
โอเค ไหนตัวเดียว
สอง
ยังร้อน
ของมึง
ตัว
อยู่เลย
สามตัว
ไหนตัวเดียวของมึง ไหนตัวเดียวของมึง
เออแกตาย
โอ้
จะดูพี่ไอ้น้อง
คือมันจะไม่ไปไหนเลยใช่ไหมจนกว่าเราจะแบบเจ๊งอย่างนี้ไปเรื่อยๆโอ้โหแล้วแบบ
แกตายหมดเลย ไอ้พี่บุ้มบินได้พี่
เฮ้ย
เฮ้ยมันหมู่บ้านนัก
บุ้มบิน
วิ่งเหี้ยอะไรเกิดมา
ผจญภัยด้วยวะ
เฮ้ยแล้วมันมาจา
กูตายเลยเนี่ย
เอาแกตาย
กไหนกัน โอ้ my god
หมู่บ้านนักผจญภัยวะเราอยู่กันเป็นครอบครัวหลายคนมากเราไม่ได้เล่นกัน4 คน เราเล่นกัน10 คนแล้ว
ไอ้
ไอ้มาดูกูถือธนูเหล็กเวียบ
เอา
โอ้
ไม่เคยเกิดมาแก่เลย
เอาแกตาย เกิดมาแค่แก่ตายเลย
ไอ้ อยู่ยังไงเนี่ยโอ้ย
My soul my heart my soul
แม่ง เกิด กูเกิดมายังไม่ทัน5 วินาที เลยยบู
my heart my soul เกิดได้เนี่ยเรากดสถิติ
ไอ้ยมันเยอะเกินไปแล้ว
เฮ้ยเรากำลังขุนมันไม่ทุกคนเรากำลังขุนมัน
เกิดได้หมดเลย
เอา
โอ้แก่ตาย
เราขุดเราเลี้ยงมันเลย
มันกำลังวิวัฒนาการ
มันกินโคตรอิ่มเลยตอนนี้
กูอยู่ไม่ได้แล้วโอ้ย
หมู่บ้านที่นี่โดนฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ไว้เหี้ย
เยอะเกินอยู่ไม่ได้เลยกูไปเลยทุกคน โอ้มันตามทุกทีเลย
ซีรีส์จบแล้ว
มันตามทุกทีเลยเฮลทีม
ไอ้กูขึ้นหมาได้นะตอนขึ้นหมาเป็นอมตะลองดู ไปละกู
โอ้
เอา
อ๋อ
ไอ้อมตะ
ลากเอามาเจอกับแมงมุม
ไปเข้าแคมป์เข้าแคมป์
กูลากเอาไปเจอกับแมงมุม
ไม่ได้กลางวันนอนไม่ได้ ไอ้ฤดูหนาวแล้วใจร้ายจังวะ
ไอ้เหี้ยมัน โอ้โหมันเก่งมากเลย เฮ้ยหมามี skill แช่แข็งด้วยเหรอโอ้ my god โอ้ my god กูกำลังลอยกลับบ้านทุกคน
หมามันกินเราจะแบบว่ามัน
เอาแกตาย
วิวัฒน์เลยปกติมันต้องแบบว่ามีเวลาของมันนะแต่ตอนนี้มันอยู่ข้ามเวลาละ
เอาเหรอ เอาเหรอมันมาไม่หยุดเลยโอ้โห
มันวิวัฒน์ แต่มันแคมป์กูอยู่
โอ้โห
เราควรจะแบบ <laughs> ปรับให้ทรัพยากรมันสปอนเยอะกว่านี้
จริ งเราไม่ไหวจริง โอเคครับคุณผู้ชมครับก็สำหรับในเกม Don't Starve Together นะครับพวกเราก็พยายามเอาชีวิตรอดนะครับมาได้เพียงเท่านี้นะครับก็หวังคุณผู้ชมจะ <laughs> ชอบกันนะครับก็ขอปิดซีรีส์ครึ่งแรกก่อนแล้วกันนะครับเพื่อเราจะไปฝึกเล่นกันนะครับเพื่อจะได้เอาชีวิตรอดได้นานกว่านี้นะครับเดี๋ยวเราต้องไปลองเล่นนู่นนี่นั่นก่อนนะครับเพื่อทำการบ้านนั่นเองนะครับก็หวังว่าคุณผู้ชมจะชอบกันนะครับสำหรับในซีรีส์เกมแบบนี้นะครับใครที่ชอบอยากเห็นพวกเราเล่นกันอีกนะครับฝากกดไลค์กันเยอะๆนะครับจะขอบคุณมากๆนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับขอบคุณครับ